ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นบอร์ดเครื่องซักผ้าของ panasonic นะครับ ก็ตัวที่เป็นสาย อ่าสายจัมบอร์ด มันจะมีบอร์ดตัวบอร์ด control ให้ที่แสดงผลนะครับ อีกข้างหนึ่งอยู่ตรง ตรงด้านหน้าเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวบอร์ดจ่ายไฟมันอ่ะมันจะอยู่ใต้ ใต้ฝาฝาบนนะครับ ซึ่งมันจะใช้ตัวสายเนี่ยสายขาวๆเนี่ยครับ ตรงมุมขวาล่างเนี่ย จ้ำหากันนะครับ อ่า ก็คือสายตัวนี้นะครับ มัน มันเป็นสีเส้นเดียวกัน อ่า มันเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะครับ แล้วมันจะชอบมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาหนูมันเข้ามากัดสายนะครับ ทำให้เรา อ่า ต่อไม่ถูกนะครับ ไม่รู้ว่าเส้นไหนเป็น เป็นสายเส้นไหนนะครับ ตัวคลิปนี้นะครับ ผมก็เลย อ่า มาทำเป็นคู่มือไว้ให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้เนาะเป็นพอร์ต A นะครับ ให้ให้เป็นพอร์ต A นะครับ แล้วก็ตำแหน่งขาหนึ่งเนี่ย จะอยู่ตรง ตรงนี้เลยตามลูกศรชี้นะครับ ที่เป็นขาหนึ่งนะครับ มันข้างล่างมันจะเป็นใหญ่ๆหน่อยเนาะ มันจะมีฝั่งใหญ่กับฝั่งฝั่งเล็กนะครับ ถ้าฝั่งขาสิบสองเนี่ย ตรงตรงช่องเสียบมันขามันจะเล็กนะครับ เล็กกว่า ตรงช่องขาหนึ่งถึงขาหกเนี่ย ช่องมันจะใหญ่เนาะ ช่องขาเจ็ดถึงขาสิบสองช่องมันจะเล็กนะครับ ให้เราสังเกตอย่างนี้นะครับ ก็ตรงนี้ให้ให้เข้าใจเรื่องขาก่อน ตัวนี้เป็นฝั่งที่เสียบเข้าตัวตัวบอร์ดจ่ายไฟนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ขาตัวนี้นะครับ ก็ให้มองเป็นมุมด้านข้างก่อนนะครับ อ่าส่วนตัวนี้นะครับเป็นมองจากด้านบนนะครับ เป็นตัวช็อกเก็ตตัวเดียวกันนะครับ ให้เป็นชื่อพอร์ตพอร์ต A นะครับ เหมือนกันนะ ก็ขาหนึ่งนะครับ จะอยู่ทางซ้ายมือล่างเนาะ แล้วก็สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ไล่ไปทางขวานะครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบน บนขวานะครับ ก็เป็นเจ็ดนะครับ ย้อนกลับมาเป็นแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ ก็คล้ายๆการนับขา ไอ ซี นะครับ นับจากซ้ายไปขวาแล้วก็วนขึ้นบนมาทางซ้ายคืนนะครับ ก็ตอนนี้ยังเป็นอ่าให้เป็นพอร์ต B อ่าพอร์ต A นะครับ ก็ให้เห็นเป็นมุมด้านบนเนาะ มันจะได้อ่าชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีอ่าฝั่งพอร์ต B นะครับ เนี่ยเดี๋ยวต่อรูปถัดไปนะครับ ก็จะเป็นฝั่งพอร์ตพอร์ต B นะครับ ซึ่งพอร์ต A ไปพอร์ต B เนี่ยมันไม่ได้ต่อเรียงเลขกันนะครับ สายมันไม่ได้ต่อเรียงเลขกันนะครับ เพราะฉะนั้นการต่อเนี่ยมันไม่ถูกแน่นอนถ้าไม่ทำคู่มือไว้หรือว่าดูจากตัวเก่านะครับ ก็ตัวนี้ให้ดูเป็นพอร์ตให้เป็นพอร์ต B นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ติดกับ สายมันจะติดกับตัวบอร์ดเลยบอร์ดแผงตัว control แผงปุ่มกดนะครับ แผงตัวเลขเนาะขาหนึ่งให้เป็นทางด้านซ้ายนะครับ ขาเจ็ดอ่าขาแล้วก็ไล่มาจนถึงขาสิบห้าเนาะ ขาหนึ่งทางด้านซ้ายแล้วก็ขาเจ็ดเนี่ยมันจะเป็นช่องว่างนะครับอ่าไม่มีสายเนาะแล้วก็แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับ สิบสามนี่เป็นขาสายไฟสุดท้ายนะครับส่วนขาสิบสี่กับขาสิบห้านะครับ ของช็อกเก็ตนะ มันจะไม่มีไม่มีสายนะครับสิบสี่กับสิบห้าไม่มีสายนะครับ ก็ตัวนี้ให้เป็นพอร์ต B นะครับอ่ามันจะได้ไม่งงเนาะ นี่นะครับ ก็การเรียงนะครับพอร์ต A อยู่ด้านบนนะครับเรียงปกติเลยนะครับนับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับเรียงไปเลยเนาะ แล้วก็มาที่พอร์ต B นะครับ ตรง A A ไป B เนี่ยไม่ใช่ A มากกว่า B นะ A ไป B อ่า นะครับก็เป็นตำแหน่งสายจากพอร์ต A มา B นะครับ ก็ขาสี่ของ A เนี่ยมาต่อตรงขาหนึ่งของ B นะครับตรง B เฉยๆเนี่ยตรงบรรทัดล่างนะครับก็เป็นเรียงนะไปที่พอร์ต B เมื่อกี้ตามรูปก่อนหน้านี้นะครับ คือขาของพอร์ต B ทีนี้ขาของพอร์ต A มาเข้าของพอร์ต B เนี่ยให้ดูเป็นตัวสีน้ำเงินทึบนะครับ แถบสีน้ำเงินทึบนะครับ A ไป B เนาะ ก็เป็นเรียงมันก็จะเรียงเป็น สี่ ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สอง นะครับแล้วก็ เว้นช่องว่างไปนะครับตรงนี้นะครับ ก็การต่อก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับ ตัวนี้เป็นไฟล์วิดีโอเนาะ สำหรับใครที่ต้องการดูแบบไฟล์นิ่งๆนะครับเป็นไฟล์รูปภาพเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ เพจนะครับลิงก์โพสต์ ไม่แน่ใจว่าลงได้ปะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เพจนะครับไว้ใน ใต้คลิปวิดีโออีกทีหนึ่งนะครับก็ถ้าใครสำหรับใครที่ต้องการรูป ไปเก็บไว้นะครับก็ไม่ว่ากันก็เข้าไปก๊อปเอาได้นะครับ แล้วก็ เข้าไปที่เพจนั่นแหละนะครับ ก็จะมี รูปมีวิดีโออะไรบ้างครับลงเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับ ใครที่ต้องการดูเป็นรูปภาพนะครับ โอเคครับ